สวัสดีค่ะ ก็จะเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ในแนวทางการเสี่ยงโชคนะคะ เลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะ ใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะ ลองนำเลขที่หมอกานต์ให้ไปนะคะ ไปเป็นแนวทางไปเป็นช่องทางในการเสี่ยงโชคนะคะนะหวยหุ้นหวยลาวหวยอาน้อยหวยรายวันนะคะ นะคะบ้างหลุดบ้างนะคะ เป็นเรื่องปกตินะคะ เป็นเรื่องธรรมดานะคะ เรามาดูกันนะคะว่าเลขมงคลนะคะ ประจำวันที่ สิบสอง มิถุนายนนี้เป็นเลขอะไรนะคะ ขอสลับไพ่ก่อนนะคะ อันนี้จะไปเข้าหวยอะไร อันนี้หมอกานต์ไม่ทราบนะคะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะ สลับไปสลับมานะคะ สลับหน้าสลับหลังให้ดีนะคะ คู่สองคู่นะคะ ความเสี่ยงมันก็น้อยนะคะนะเลขน้อยนะคะน่าจะได้ไม่ต้องสับสนนะคะ เลขมงคลนะคะ ประจำวันที่ สิบสอง โอเค มาดูกันนะคะว่าเป็นเลขอะไร หนึ่ง ศูนย์ศูนย์เก้านะคะ ศูนย์ศูนย์เก้านะคะ ขอให้ทุกคนมีโชคมีลาภเฮงๆรวยๆนะคะ ศูนย์ศูนย์เก้านะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ